โรงเรียนบ้านหานฮี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหกเจ็ด หมู่ สาม ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า คน มีเขตพื้นที่บริการในบ้านหานฮี จำนวน สาม หมู่บ้าน คำขวัญประจำโรงเรียน สามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ อัตลักษณ์ การไหว้ เอกลักษณ์ ยิ้มไหว้ ทายทัก สีประจำโรงเรียน ได้แก่ สีฟ้า ขาว บุคลากรภายในสถานศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบสอง คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน แปด คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน สาม คน บริหารงานโดย นางสาวณัฐพร บุษบา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหานฮี ฝ่ายบริหารงานวิชาการ หนึ่ง การบริหารหลักสูตร โรงเรียนบ้านหานฮี ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงแต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา สอง ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์หลักสูตรและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ส่งเสริมด้านกีฬาและดนตรีตามความสนใจของผู้เรียน สาม การใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนมีการจัดทำและจัดหาสื่อในการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเนื้อหาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน สี่ การวัดและประเมินผลตามหลักสูตร มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด การทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สามารถประเมินตามสภาพได้จริง ห้า การขับเคลื่อนขบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์สภาพปัญหา กำหนดแนวทางหรือนวัตกรรมจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหา หก การขับเคลื่อนขบวนการนิเทศภายใน แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ และรายงานผลการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ เจ็ด การขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมความสามารถ ความถนัดของนักเรียน ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงการกิจกรรมที่จะดำเนินการในปีการศึกษานั้นๆ วิเคราะห์สภาพปัญหา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายและกลยุทธ์ในการดำเนินงาน ฝ่ายบริหารงานบุคคล ผู้ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จัดบุคลากรได้เหมาะสมกับงาน ส่งผลให้สามารถจัดการเรียนรู้และจัดกิจกรรมบูรณาการตามบริบทของผู้เรียนและสถานศึกษา ฝ่ายบริหารทั่วไป โรงเรียนดำเนินการโดยการประชุม ปรึกษาหารือร่วมกับคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา โดยกำหนดเป้าหมายร่วมกันในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาให้สถานศึกษามีความปลอดภัยด้านอาคารสถานที่ สอง การพัฒนาให้สถานศึกษามีความสะอาด สวยงาม ร่มรื่น สาม พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้วยการเยี่ยมบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์